จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบขยายม้าขึ้นมาขอไข่3เรียกว่าม้าฉงน คู่ต่อสู้เดินเบี้ยขอ5อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดขึ้นมาแลกกับเบี้ยคว่ำเพื่อซื้อทางหมาก คู่ต่อสู้นำโคนขึ้นขอไข่6อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยไล่โคน คู่ต่อสู้ถอยโคนลงมา อาจารย์นกกระจิบนำโคนหนุนขึ้นมา คู่ต่อสู้นำเรือกอมาคอ8อาจารย์นกกระจิบไหลเม็ดขึ้นมาแลก คู่ต่อสู้นำเรือมาที่ชอ8อาจารย์นกกระจิบนำเรือกอ1มาชอ1คู่ต่อสู้ถอยโคนลงมาชอ7อาจารย์นกกระจิบดึงโคนถอยลงไปชอ2คู่ต่อสู้นำโคนขึ้นชอ6อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นชอ3คู่ต่อสู้ถอยม้ามาที่ชอ8อาจารย์นกกระจิบขยับขุนมาที่งอ2คู่ต่อสู้นำม้าขึ้นจอ6อาจารย์นกกระจิบขยับขุนมาที่คอ2คู่ต่อสู้เดินเบี้ยยอ5อาจารย์นกกระจิบนำเรือมากดขุน คู่ต่อสู้นำเบี้ยริมไล่โคน อาจารย์นกกระจิบถอยโคนลงไป คู่ต่อสู้นำม้าลงไปบุกที่ชอ4อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาไล่กินม้า คู่ต่อสู้ตัดสินใจถอยม้ากลับมา อาจารย์นกกระจิบนำโคนที่งอ3ปักขึ้นมาแลกกับเบี้ยคว่ำ เพื่อซื้อทางหมากและบุกเข้าทำคู่ต่อสู้ ฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกถอยม้ามาตั้งรับ อาจารย์นกกระจิบเดินเรือขึ้นมาจอ2คู่ต่อสู้ถอยโคนลงมาชอ7อาจารย์นกกระจิบดึงม้าถอยลงไปที่จอ1คู่ต่อสู้นำโคนขึ้นชอ6อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาที่ชอ2คู่ต่อสู้นำเรือมาที่ชอ8อาจารย์นกกระจิบซ้อนเรือ คู่ต่อสู้ถอยม้ามาที่ตาชอ7อาจารย์นกกระจิบนำม้าขึ้นมางอ3 คู่ต่อสู้นำม้าขึ้นไปจอ6อาจารย์นกกระจิบถอยม้าลงไปงอ2คู่ต่อสู้ตัดสินใจส่งม้าขึ้นไปฉอ4อาจารย์นกกระจิบนำโคนกินตัดม้า คู่ต่อสู้นำเบี้ยที่ชอ5ขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบนำม้าขึ้นมาฉอ3คู่ต่อสู้ตัดสินใจนำเบี้ยกินโคน อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยขึ้นมากินเป็นเบี้ยคู่กลาง คู่ต่อสู้นำขุนขึ้น อาจารย์นกกระจิบนำเรือมากดขุน คู่ต่อสู้ตัดสินใจส่งเม็ดไปแลกกับเบี้ยคว่ำ อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยมาไล่โคน คู่ต่อสู้นำเรือมาที่ชอ8อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยกินโคนหงาย คู่ต่อสู้ถอยเม็ดลงมากิน อาจารย์นกกระจิบนำม้ากินเบี้ยรุก คู่ต่อสู้ถอยขุนลงมา อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยมาไล่เม็ด คู่ต่อสู้ตัดสินใจนำเม็ดแลกกับเบี้ย อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยเข้ามากิน จะนำเบี้ยมาหงายรุกฆาตกินม้านะครับ คู่ต่อสู้ถอยม้ามาที่ตาขอ8อาจารย์นกกระจิบหงายรุก คู่ต่อสู้หลบขุนขึ้น อาจารย์นกกระจิบนำม้ามาที่ตางอสี่คู่ต่อสู้ทำแต้มขุนหารครับ อาจารย์นกกระจิบเล่นแต้มเบี้ยลอยฟ้า คู่ต่อสู้หลบเรือมาที่ยอ8อาจารย์นกกระจิบนำม้ามารุกฆาต คู่ต่อสู้ถอยขุนมาที่ตายอ6อาจารย์นกกระจิบนำม้ามารุก คู่ต่อสู้หลบขุนมาที่ตายอ7อาจารย์นกกระจิบนำม้ารุกจน ชนะคู่ต่อสู้ไปได้อย่างสุดคม อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยคู่ริม อาจารย์หลอเดินเบี้ยยอสี่ จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยสูงชอสี่ขึ้นมา อาจารย์หลอยันเบี้ยไว้ อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยคอห้า อาจารย์หลอปูเบี้ยขอสี่ อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยงอห้า อาจารย์หลอนำเม็ดขึ้นจอสาม อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นมาคอหกเป็นม้าโยงขวา อาจารย์หลอนำเรือมาที่ขอหนึ่ง อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดขึ้นมางอหก อาจารย์หลอพัฒนาคนขึ้นฉอสอง อาจารย์นกกระจิบพัฒนาคนขึ้นมาคอเจ็ด อาจารย์หลอลำเลียงคนขึ้นขอไข่สามเป็นม้าเทียมอิทธิฤทธิ์ อาจารย์นกกระจิบลำเลียงโคนขึ้นมาชอหกเป็นม้าโยงขวาอิทธิฤทธิ์ อาจารย์หลอนำขุนขึ้นคอสอง อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นชอเจ็ด อาจารย์หลอนำเรือยอมาที่คอหนึ่ง อาจารย์นกกระจิบนำเรือยอมางอแปด อาจารย์หลอหลบขุนลงมา อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยขอหกมาขอห้าเรียกว่าเบี้ยปีกอินทรี อาจารย์หลอตัดสินใจนำเบี้ยนอกกินตับเบี้ยในไล่เม็ด อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดขึ้นมากิน อาจารย์หลอนำขุนหลบจากตากด อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาประกบคู่ อาจารย์หลอถอยโคนลงมา จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจบุกด้วยการกินแลกเบี้ยที่จอสี่ อาจารย์หลอตัดสินใจนำม้าขึ้นไปกินจับกินเม็ด อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาผูกเม็ด อาจารย์หลอถอยม้าลงมา อาจารย์นกกระจิบนำโคนตั้งแท่นที่ฉอห้า อาจารย์หลอนำม้าขึ้นไปขอไข่สามในตำแหน่งม้าฉงนเกาะเม็ด อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยจอหกมาจอห้า อาจารย์หลอกินแลกเบี้ย อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยขึ้นมากิน อาจารย์หลอถอยม้ามาตั้งรับ อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยริม อาจารย์หลอเดินขุนฉอหนึ่ง อาจารย์นกกระจิบนำเรือขึ้นมา วางเรือลักษณะเรือมเหสวน อาจารย์หลอถอยโคนลงมาจอหนึ่ง อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นชอหก อาจารย์หลอนำขุนขึ้นชอสอง เมื่ออาจารย์นกกระจิบพร้อมจึงส่งเบี้ยขอ5บุกขึ้นมาขอ4อาจารย์หลอตัดสินใจยันเบี้ยริมไว้ อาจารย์นกกระจิบไม่รอช้ากินแลกเบี้ยที่คอ3หงายไล่ม้า อาจารย์หลอนำม้าขึ้นไปกินเป็นม้ามังกรสลับซ้าย อาจารย์นกกระจิบส่งเม็ดมาไล่ม้า อาจารย์หลอถอยม้าลงมาที่งอ1อาจารย์นกกระจิบไหลโคนขึ้นมาคอ5อาจารย์หลอนำโคนขึ้นจอ2อาจารย์นกกระจิบบุกด้วยการส่งโคนปักขึ้นมาแลกกับเม็ด เพื่อซื้อทางหมาก อาจารย์หลอนำม้าขึ้นไปคอ4จะนำม้าไปคร่อมเรือนะครับอาจารย์นกกระจิบนำม้ามาป้องกัน อาจารย์หลอขยับขุนผูกเม็ด อาจารย์นกกระจิบนำเรือไปกดขุน อาจารย์หลอถอยขุนลงมาจอ1อาจารย์นกกระจิบนำเรือกดขุน อาจารย์หลอหลบขุนขึ้น อาจารย์นกกระจิบนำเรือขึ้นมาจอ6อาจารย์หลอเดินเรือผูกโคน อาจารย์นกกระจิบนำเรือไปกดขุน อาจารย์หลอหลบขุนลงมา จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบทำแต้มโคนปักสาวายุปักโคนเข้ามาแลกกับเบี้ยคว่ำ เพื่อซื้อทางหมากในการบุกเข้าทำ อาจารย์หลอถอยเม็ดมาผูกเบี้ย อาจารย์นกกระจิบปักโคนขึ้นมา อาจารย์หลอหลบโคนขึ้น จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบมองเห็นว่าม้าตัวนี้ยืนดีมากนะครับ จึงตัดสินใจถอยโคนลงไปไล่ม้า อาจารย์หลอตัดสินใจถอยม้าลงมา อาจารย์นกกระจิบทำแต้มม้าลอยฟ้าบุกเข้ามา ขู่จะนำโคนรุกจนนะครับ อาจารย์หลอตัดสินใจนำโคนกินม้า อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยกินโคนรุก อาจารย์หลอหลบขุน อาจารย์นกกระจิบทำแต้มเม็ดปักษาวายุนะครับ คร่อมเรือและม้า จังหวะนี้อาจารย์หลอตัดสินใจนำม้ากินตัดโคน เป็นการตัดสินใจพลาดนะครับ อาจารย์นกกระจิบสามารถนำเม็ดนะครับกินเรือ พร้อมทั้งไล่เรือด้วย อาจารย์หลอจึงตัดสินใจยอมแพ้อาจารย์นกกระจิบไปในจังหวะนี้ครับผม อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นมาฉอ3ฝ่ายคู่ต่อสู้เล่นม้าขโมยบรรลือโลกครับ อาจารย์นกกระจิบแก้เกมด้วยการกินแลกเบี้ยที่งอ5ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจนำม้ากินเบี้ยไล่เรือ อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจทิ้งเรือนะครับนำเบี้ยกินเบี้ยคู่ต่อสู้หงาย คู่ต่อสู้นำม้ากินเรือ อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาไล่กินม้า คู่ต่อสู้ปูเบี้ยยอ5อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยฉอ4มาฉอ5คู่ต่อสู้นำโคนไปผูกเบี้ย อาจารย์นกกระจิบโยกม้ามาโจมตีเบี้ย คู่ต่อสู้หลบเบี้ยขึ้นไปไล่ม้า อาจารย์นกกระจิบถอยม้าลงไป คู่ต่อสู้นำเม็ดขึ้น อาจารย์นกกระจิบถอยโคนกินม้า คู่ต่อสู้พัฒนาม้าขึ้น อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นมาเป็นม้าโยงขวา คู่ต่อสู้ปูเบี้ยขอ5อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นมา คู่ต่อสู้ปูเบี้ยขอ5อาจารย์นกกระจิบหลบเรือ ฝ่ายคู่ต่อสู้ส่งเบี้ยไล่ม้า อาจารย์นกกระจิบกินแลกเบี้ย คู่ต่อสู้กินเบี้ยไล่ม้า อาจารย์นกกระจิบนำม้าปิดคลองเรือ คู่ต่อสู้นำเรือขึ้นยอ5อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดขึ้นมา คู่ต่อสู้นำเม็ดขึ้นไป อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยไล่เม็ด คู่ต่อสู้กินแลกเบี้ย อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยเข้ามากินไล่เม็ด คู่ต่อสู้นำโคนขึ้น อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยกินเม็ด คู่ต่อสู้นำเบี้ยขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบนำม้าขึ้นมาจอ4 คู่ต่อสู้ถอยม้ามาป้องกัน อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นมา คู่ต่อสู้นำโคนขึ้นช6อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมางอ3คู่ต่อสู้ปักโคนไล่ม้า อาจารย์นกกระจิบหลบม้าขึ้นมา คู่ต่อสู้นำเรือไปที่ย2อาจารย์นกกระจิบถอยเม็ดไปฉ2คู่ต่อสู้ถอยโคนกลับมา อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้น คู่ต่อสู้นำเรือมาที่งอ8อาจารย์นกกระจิบนำเรือไปที่คอ1โจมตีโคน คู่ต่อสู้นำโคนขึ้น อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาเกาะกินโคน คู่ต่อสู้ถอยโคนลงมา อาจารย์นกกระจิบกินเบี้ยริม คู่ต่อสู้นำม้าขึ้น อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาที่ก7คู่ต่อสู้ถอยม้ากลับมา จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบมี2ทีรุกจนครับ นำม้านะครับกินตัดโคนรุก ถ้าคู่ต่อสู้นำม้าขึ้นไปกินม้าอาจารย์นกกระจิบจะนำเรือกินโคนรุกจน ถ้าคู่ต่อสู้นำโคนไปกินม้าอาจารย์นกกระจิบจะนำเบี้ยหงายมารุกจน ในเกมฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกนำม้าไปกิน อาจารย์นกกระจิบนำเรือกินโคนรุกจน เป็นอาจารย์นกกระจิบที่ชนะคู่ต่อสู้ไปได้อย่างสุดคม